เปิดตั้งแต่พี่มาทำงานใหม่ๆ ไม่ได้ดูนานมากแล้วนะตั้งแต่มาทำงานใหม่ๆเลยไม่ได้ดูนานมากเหลือกี่ลูกนะแพร407
6กระสอบ รวมรีวิวตอนนี้ว่าง6กระสอบนะลูกค้านะเป็นลูกที่กำลังรีวิว1ลูกแล้วก็ลูกใหม่อีก5ลูกสุดท้าย
ใช่แล้วฮูดยังไม่ได้เอาออกมานะคะพี่วันนี้เดี๋ยวขอไล่งานที่มีก่อนละกันถ้าเกิดว่าเวลามันเหลือพอนะเดี๋ยวหนูอาจจะเอาออกมาให้พอดีว่าวันนี้ list มาเยอะแล้ว
ไม่ผิดหวัง
ใช่อุ้ย
แอบ spoil เลยไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า
ว้าว
แอบเห็นชั้นผ้าแล้ว
ซูม
ไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วมาในแพ็คแบบเนี้ยงานโคตรใหม่เลยลูกค้าดูชั้นผ้าก่อนเป็นการตีแบบเธอเหมือนตีสาว
ใช่ไหม <laughs>
เหมือนเขี้ยวงานสวยงานสะอาดมาก
ใช่
ซูมให้ดูชั้นผ้าแล้วลูกค้าคือถ้าเห็นชั้นผ้าอย่างเงี้ยบอกเลยปัง
ใช่โอเค
ปังแน่นอนอ่ะ
ไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตโชว์
มาตัวนี้ราคาเท่าไหร่จ้าน้องแพร ฮะ อ๋อตกใจ หูไม่ดีด้วยเมื่อกี้ ได้ยินสอง ว่ามันจะถูกไปไหม
แล้วดูตัวนี้ดิลูกค้า
<laughs>
เนี่ย
มา
งานป้ายห้อยแบบนี้เลยแล้วดูป้ายเขา
ตัวแรก
แล้วดูป้ายเขา
สวยมากเดี๋ยวขอถอยหน่อยละกันอยากให้เห็นเนื้อผ้าชัดๆแต่ว่าซูมเข้าไปแล้วไม่เห็นขากางเกงน้อง ขยับตะกร้ามาทางนี้นะโยนให้ถูก
เนี่ย ลูกค้าเป็นงานแพ็คมาแบบนี้เลย
ใช่งานแพ็คก็มีให้ลุ้นเลยลูกค้าขาแล้วก็คือแบบอุ้ยนี่ทรงคาโก้มาแล้ว ต้องบอกว่ากระสอบเนี้ยลูกค้าถ้าใคร คาดหวังจะเอาเป็นกระเป๋าข้างล้วนทางกระสอบเป็นทรงคาโก้ล้วนทางกระสอบลูกค้า ขอแจ้งเลยว่าไม่ได้ <laughs> นะมันไม่ใช่คาโก้ล้วนนะลูกค้าขา
ใช่มันลุ้นได้อย่างเดียวนะลูกค้านะ
ใช่
อย่างที่บอกเลยอย่างชื่อกระสอบนี้ก็คืออะไรนะ
จะเป็นชื่อ
กางเกงทำงานกางเกงกระเป๋าข้างคาโก้เนาะ
ใช่ ก็คือตามชื่อรายการเขาจะทรงทำงานแบบที่แอตตะวันโชว์
ใช่ จะคลาปนกันมาประมาณนี้
อย่างนี้ใช่อันนี้ก็คือทรงทำงานอย่างที่น้องโชว์อย่างเงี้ยก็คือคาโก้นะคะกระเป๋าค่าก็คือจะคะรวมไปในกระสอบไม่สามารถระบุได้ว่าแต่ละกระสอบงานกระเป๋าข้างจะออกมากออกน้อยลูกค้าขาแต่ว่าตัวเนี้ยลุ้นได้เลยลุ้นได้มันๆไม่ต้องกลัวว่าแบบพี่เอาไปมันจะออกแค่2ตัวมันไม่ใช่ลูกค้าออกมากกว่านั้นแน่นอน
ใช่นี่มาตัวแล้วเห็นไหม
นะ นี่ มาอีกแล้วสวยมาก
แล้วสวยด้วย
ตัวนี้ราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะลูกค้าขา100 กิโล
กดเพิ่มเติมให้หน่อย
ราคาเพียง 6,500 บาทเท่านั้น 6,500 อุ๊ย
6,500 บาทเท่านั้นลูกค้า
อะไรอะ ว้าว
ใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์กอไก่ 22เข้ามาได้เลย
โปโล รับรีวิว
กอไก่ 22นะจ๊ะ
ใช่ลดด้วยไหมตะวัน
ใช่ลดด้วยใครอยากได้กระสอบรีวิวแล้วมีส่วนลดให้ด้วย300 บาทเท่ากับกระสอบนี้เหลือเพียง
ใช่
6,200 เท่านั้น
ขยับมาทางนี้หน่อย
6,200 เท่านั้นพี่เอาไปทั้งกระสอบนี้เลย
เอ็ดวิน อุ้ยเอ็ดวินนี่ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะแบรนด์เนี้ย
อุ้ยใช่ไหมเกือบลืมไปแล้วด้วย
นะคะ ใช่ความเป็นหาหายญี่ปุ่นจบลืมแบรนด์น้องไปแล้วนะคะลูกค้างานแบบว่าสวยๆเลยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งลูกค้าชอบเล่นจะมีแบบว่าช่วงที่แบบหมดตลอดเหมือนกันนะหมดจนแบบลูกค้าเบื่อแล้ว
ใช
จะซื้อที่ไรก็หมดอะลูกค้ารอบนี้คือมาแล้วเหลืออีกแค่6กระสอบนะ
่ ยูนิโค
Uniqlo ค่ะ6กระสอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะลูกค้าขารวมลูกรีวิวแล้วนะราคา 6,500 รีวิวลดเพิ่ม300 บาทไปเลย
อุ้ยน่าโดนเหมือนกันนะลูกค้า
อุ้ยใช่ตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าพี่เอาไปอ่ะ ขายได้แทบทุกตัวนะคะขายได้แทบทุกตัวใครที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกลุ่มแหล่งเขาเรียกว่าอะไรโรงงานพนักงานออฟฟิศหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาชอบกันนะตัวเนี้ยขายได้แน่นอนพี่ขา
ใช่ ใช่ ทรงทำงานว่าปกติก็คือขายดีอยู่แล้วอะลูกค้าขายง่ายอยู่แล้วแล้วแบบปนคาโก้แบบนี้ไปด้วยเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ เนี่ยดูสิ คาโก้ลูกค้าดูได้เลยว่าทรงคาโก้ออกหลายตัวอยู่นะ สามารถแบบดูแล้วแบบเช็คให้มั่นใจก่อนได้ก่อน CF ถ้าใครอยากแบบอยาก CF อะลูกค้ายังไม่ชัวร์งานดูไปก่อนนะคะดูให้มั่นใจก่อนแล้วลูกค้าค่อย CF ย้อนหลังได้นะคะหนูอยากให้ลูกค้าแบบว่าบางคน ซื้อลูกรีวิวเนาะหนูอะไม่ได้บังคับว่าแบบหุยเปิด 2-3 ตัวอยากให้ลูกค้า
ใช่
CF เลยไม่ใช่นะหนูอยากให้ลูกค้าดูงานให้ครบถ้วน
ดูงานเรื่อยๆได้นะลูกค้านะ
ใช่ ให้มั่นใจก่อนนะจะได้แบบว่าโอเคพี่มั่นใจแล้วพี่ชอบพี่ CF มาได้เลยเนี่ย
นี่คาโก้อีกแล้ว
สวยมากกระเป๋าข้างบางทีแบบว่ามาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างแบบเต็มเต็มเลยอะลูกค้ายิ่งกระเป๋าเยอะนี่ยิ่งขายกันแพงนะบอกเลยกระเป๋ายิ่งเยอะยิ่งแพงเนี่ยตรงทำงานอย่างเงี้ยสวยๆ แล้วคือบางตัวหนูบอกเลยว่า พวกทรงทำงานอะบางตัวแทบไม่ต้องซักอะพี่รีดไอ้น้ำอย่างเดียวนะคะรีดไอ้น้ำอย่างเดียวให้งานมันเรียบเห็นทรงเฉยๆพี่ขายได้แล้ว
ใช่ แต่จริงพ่อค้าไม่ขายเราที่แบบที่มาซื้อขายกับเราก็คือ ปกติเขาเปิดกระสอบเสร็จปุ๊บเขารีดเสร็จแล้วเขาขึ้นราวขายเลยใช่ด้วยความที่แบบงานเขาสะอาดอยู่แล้ว
ใช่ เน้นไวใช่งานสะอาดเน้นไวยกเว้นว่าตัวเปื้อนไม่กี่ตัวเขาค่อยแยกซักนะคะลูกค้าขาเนี่ยทรงคาโก้ออกเยอะมาก
ใช่แล้วถ้าลูกค้าสงสัยเรื่องกลิ่นมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับหรือเปล่าลูกค้า
หนูบอกเลย
ไม่มี ไม่มี
สูดดมให้ดูไปแล้วหนึ่ง เหมือนคนติดกลิ่น
เนี่ยลูกค้างานสวยมากเอาดี
เหมือนคนติดกลิ่นอะถ้าซื้อเมื่อกี้ เนี่ยสวยมากลูกค้าทรงสวยหนูบอกเลย
ใช่
นะคะทรงคาโก้สวยๆออกเยอะมากแล้วไซส์คือไม่ต้องกลัวว่าเอวจะเล็กนะคะลูกค้าขางานเอวไม่เล็ก
ไซส์ดีนะลูกค้านะ
อุ๊ยสวยนี่สีน้ำเงินตัวนี้
นี่ สวยมาก
เป็นไง คือบางตัวมันเป็นทรงคาโก้ใส่ทำงานด้วยแล้วก็มีทั้งแบบว่าใส่แบบลุยๆเดินป่าเท่ๆก็มีติดปนไปนะแต่ว่ามากน้อยลูกค้าต้องไปลุ้นนะคะแต่โดยรวมคือแบบว่าตัวนี้หนูมั่นใจเลยว่าลูกค้าถ่ายทำราคาได้แน่นอนพวกกางเกงผู้ชายอ่ะมันเป็นอะไรที่แพงอ่ะ เขาขายกันแพงมากหนูสังเกตอะไรที่เป็นของผู้ชายอ่ะมันแพงกว่าของผู้หญิงนะ
ใช่ เอาจริงลูกค้าเนี่ยผ้าแบบเนี้ยกางเกงทรงแบบเนี้ยปกติมาต้นทุนก็สูงอยู่แล้ว
ใช่พวกแบบคอตตอนอะไรพวกนี้นะคะลูกค้าขาทรงสวยๆเนี่ยดูไซส์ได้ลูกค้าเอวไม่เล็ก
ใช่ ใช่แล้วโกดังแบบจุกๆแบบนี้เลย100กิโลกับราคา
นะ
6,500 เท่านั้นลูกค้า ราคา 6,500 เท่านั้นแล้วมีแพ็คแบบนี้มาด้วย
เป็นไง งานแบบว่าแพ็คถุงมาด้วยคุ้มๆเลยคือเรียกว่ามือหนึ่งเลยอ่ะอันนั้นอ่ะยังไม่ทันแกะออกจากห่อเลยอ่ะ โอ้โห เยอะลูกค้าจำนวนตัว100กิโลตัวนี้หนูตีให้อยู่ประมาณ200บวกลบนะ200บวกลบตัวโดยประมาณ ลูกค้าไปลุ้นกันได้เลยนะทรงสวยๆเลยเนี่ย
โอ้ยนี่เราดูตรงนี้
โอ้โห
เห็นขาเขาไหม
ดูชาย กางเกงสวยมาก
สวยมาก
<laughs> กางเกงตะวัน
ฮะ
นี่งานคาโก้มาอีกแล้วนะคะ
เอา
ลูกค้าสวยๆ ใครอยากได้ลูกนี้ยังว่างนะคะลูกค้าขาพิมพ์ กอไก่22มาได้เลยนะสำหรับกระสอบรีวิวกอไก่22มาได้เลยลูกค้าขานี่ทรงสวยอีกแล้วทรงทำงาน
ใช่ เนียบนะลูกค้าเอาจริงอยู่เป็นงานอัดกระสอบมา งานเขาเนียบมากนะ
ใช่ พี่เคยไปเห็นแบบที่ตลาดเขาขายกันอะถ้าถูกๆเลยอะพี่เจอ 250ตัวหนึ่งอะ
ใช่ อย่างที่บอกไป
ทรงแบบทำงานปกติอะ
แล้วบอกวิ่งงานแบบนี้เขามาต้นทุนสูงอยู่แล้ว
ใช่แล้วคาโก้เขาขายกันที่400 400 <laughs> อัพเขาขายอะไรกันขนาดนั้น
โกดังเรางาน 100กิโลขาย 6,500 ลูกค้า
เนี่ย มีแบบแถมเข็มขัดมาด้วย
ย้ำทีนึงใครอยากรับกระสอบรีวิว
เป็นไง ใช่เหรอ
ใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์กอไก่
แรงมาก
22เข้ามาได้เลย
ค่ะ แอสเซนบอกว่าเคยเปิดกับแอดพลอยเจอกระทั่งแบบว่าอะไรนะกุญแจรถโตโยต้า <laughs> ซื้อเกงแถมรถแต่รถไม่รู้อยู่ไหนมีแต่กุญแจ
อาจจะต้องตามแนวญี่ปุ่น
ได้กุญแจแล้วเหรอรถ เขาก็คงตามหากุญแจรถเขาอยู่ ป่านนี้คงสตาร์ทรถไม่ได้
เจ้าของรถก็อาจจะตามหากุญแจเหมือนกัน
สงสารน่ะรู้หรือเปล่ากุญแจอยู่ไทยแล้ว รถยังขับไม่ได้เลยทุกวันนี้ มีความแบบถอดกางเกงแล้วลืมเอาออกอัดกระสอบไปแล้ว เอ็นดูอ่ะ มา
งานสวยมากนะคะ
ใช่โอ้โห407ลูกค้า6ลูกสุดท้ายนะใครมาดูย้อนหลังอยากได้กี่ลูกลูกค้าตามมาสั่งซื้อได้หลังบ้านอุ้ยอันนี้ของดันลอบหรอดันลอบค่ะขอดูปักข้างๆหน่อย
หลักๆก็สีออกแนวทำงานเยอะนะลูกค้านะ
นี่ ใช่มันก็จะเป็นโทนสีที่แบบว่า โทนสีสุภาพนะคะลูกค้าขาส่วนใหญ่เลยที่เขาจะแบบ
ใช่ กรมท่าหน่อยเอิร์ธหน่อยแล้วก็จะมีพวกดำพวกอะไรอย่างงี้บ้าง่
นี ไซส์ดีมาอีกแล้ว
นะแบบสุภาพสุภาพเลย
ดูเลยลูกค้าไม่ติดเล็ก ไม่ติดไซส์เล็กเท่าไหร่มันมีไซส์ใหญ่ให้ลุ้นนะคะลูกค้าขาไซส์แบบคนเอเชียเนี่ยอย่างอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบไซส์เล็กหน่อยตัวนี้ก็ไซส์ S ไซส์ M ประมาณนั้น
นี่ก็ใหญ่นะ
นี่โอ้โห
ไซส์เขาดีลูกค้า
สวยๆเลยลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมาแนวแบบว่าสีพื้นเนาะสีพื้นซะส่วนใหญ่เพราะว่าเหมือนที่บอกมันเป็นพวกงานกางเกงค้ากางเกงทำงานคาโก้อะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยแบบว่าติดแบบ
ใช่
ลายอะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเน้นมาทางนี้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวรอบนี้โกยๆลงมาได้ไม่ค่อยมีแบรนด์ให้ลูกค้าดูทรงมันก็จะออกประมาณนี้นะโกยๆลงมาบ้าง เดี๋ยวต่อไปนะลูกค้าโหวตอีกรอบขอแบบเป็นเอกฉันท์
โอเค
<laughs> เราเหลืออะไรนะแจ็คเก็ตเด็ก
แจ็คเก็ตเด็กแล้วก็
แจ็คเก็ตเด็กนะคะ
กางเกงวอร์ม
กางเกงวอร์มขายาวแล้วก็ลูกฟูกเหลือ 3งานเนาะแจ็คเก็ตเด็กกางเกงวอร์มขายาวแล้วก็ลูกฟูกลูกค้าขาอยากดูงานไหนพิมพ์มาให้หน่อย
ใช่
อยากพิมพ์งานไหนพิมพ์มาให้หน่อยขอแบบคนเลือกแบบเยอะๆ <laughs> เดี๋ยวจะเอางานนั้นมาเปิดต่อให้นะคะลูกค้าขาลูกฟูก KWE ปกติก็ชอบหมดตลอดเหมือนกันวันนี้เป็นรายการที่แบบว่ามันชอบหมดประจำอ่ะลูกค้าหนูก็พยายามเอามาเปิดให้นะตอนนี้มันยังมีอยู่ก็เอามาดันมาเปิดให้ลูกค้าดูกันนะคะ
อุ้ยนี่
นานๆทีจะได้มีโอกาสแวบเอาน้องออกมาไลฟ์แล้วลูกค้าหาจังหวะยากมากไม่ใช่เพราะว่าหนูไม่มีเวลาอย่างเดียวนะงานไม่อยู่กับหนูด้วยงานขายหมดตลอดเลย
ใช
เวลาเปิดจองนะคะ
่ อ่า
วอร์มมาแล้ว2วอร์มขายาวมาแล้ว 2
ทรงคาโก้ของอะไรรู้ไหมของซาร่าครับ
เนี่ย ซาร่าอุ้ยสวยมาก คาโก้ของซาร่า ชอบมากเลยอ่ะทรงแบบเนี้ยสวยอ่ะอยากได้ เนี่ยสวยๆอย่างนั้นเลยลูกค้าค่ะ งานผ้าดีผ้าใหม่ผ้าสะอาดแอบเห็นเหมือนแบรนด์อะไรเลยเมื่อกี้ข้างล่าง ลูกนี้ยังว่างนะลูกค้าขา 6,500 บาท KWE 407A นะคะ
ใช่ใครอยากรับพิมพ์กอไก่22เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ กางเกงวอร์มมา2ลูกฟูกมา1
กางเกงวอร์มมาสอมและตอนนี้มาสอม
มีความแบบไล่ตามคิวคนโหวต แข่งกันอย่างเรือหางยาวเลยเมื่อกี้ แจ็คเก็ตเด็กมา 1
แจ็คเก็ตเด็กมาอีกหนึ่งตอนนี้
ตอนนี้กางเกงวอร์มนำอยู่นะคะกางเกงวอร์มนำอยู่
แจ็คเก็ตเด็กมาอีกหนึ่ง ใช่ครับกางเกงวอร์มนำอยู่หนึ่งแต้มตอนนี้
โอเคเดี๋ยวให้ตะวันโกยๆแล้วก็โชว์ในราวได้เลยนะอันนี้ของ Uniqlo ค่ะ
ยูนิโคมา
เดี๋ยวสับไปงานต่อไปเลยเพราะว่าตัวเนี้ยส่วนใหญ่แบรนด์ที่ออกก็คือจะเป็น Uniqlo ซะส่วนใหญ่นะคะในกระสอบนี้ลูกค้าขาแล้วก็หนูอยากเน้นให้ลูกค้าดูเรื่องของทรงด้วยเนาะบางคนไม่เข้าใจว่า คิดว่าเป็นคาโก้ล้วนเนาะหนูให้ลูกค้าดูเลยว่ามันจะเป็นแบบว่าใครตามหางานสไตล์ทำงานของคุณผู้ชายอยู่ตัวนี้แนะนำนี่ Ralph Lauren ค่ะ โปโล ลูกค้าขาบอกเลยแบรนด์ฉ่ำมากนะอ่ะตะวันเอาในราวมาเลย
ได้ครับ
มาเดี๋ยวเป็นตามเสียงโหวตนะเป็นกางเกงวอร์มงานต่อไปนะคะลูกค้าขา408นะตามด้วย408ก่อนนะคะลูกค้าขา มา โอ้โห สวยๆเลยนี่ฉ่ำๆลูกค้าราคา 6,500 ไม่สวยตรงไหน
มันเนียบมากลูกค้า
ใช่ดูดีมากคือผ้าใหม่ผ้าสะอาดทรงสวยลูกค้าขาพร้อมแบบพร้อมรีดไอ้น้ำขึ้นราวเลยอะ
ใช่
ใจ
ใช
ใจเยว
่
น้องบอกใจเยว
ใช่แล้ว
<laughs> นี่สวยลูกค้าค่ะ กระเป๋าข้างถามว่ามีออกเยอะไหมลูกค้าจากลูกรีวิวกระเป๋าข้างออกเยอะอยู่นะที่โชว์ไปอ่ะ
ใช่เยอะนะ
ออกเยอะอยู่นะลูกค้า
ตีให้ประมาณ 30-40% เลย
โอ้ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าขอระบุอีกรอบว่าแล้วแต่กระสอบลูกค้าต้องไปลุ้น
ใช่ครับแล้วแต่กระสอบ
อันเนี้ยแต่ลูกรีวิวอ่ะออกประมาณนั้นเลยงานสวยลูกค้าค่ะจริงๆแล้วบางคนก็คือ ที่เล่นสายกางเกงทำงานอยู่แล้วอะตัวเนี้ยได้เลยพี่ขาได้ทั้งทำงานได้ทั้งแนวเนี้ยคือพี่เอาไปค้ารวมขาย
ใช่ เพราะถ้าเกิดขายแบบคนทำงานฐานลูกค้าคนทำงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานคาโก้หรือว่าไม่คาโก้มันเป็นงานขายได้
ใช่งานขายได้แน่นอนแล้วยิ่งแบบโอ้โหกระเป๋าข้างหนูสาบานเถ่อะลูกค้าขายดีจริงๆเนี่ยทรงแบบเนี้ยเขาชอบกันเหลือเกินนะคะ
ใช
ตัวนี้นะ KWE 407A กางเกงทำงานค่ะกางเกงคาโก้ขายาวงานญี่ปุ่น100กิโลนะคะลูกค้าขาราคาเพียง 6,500 บาทรีวิวหนูลดเพิ่ม300ใครจะรับตามมา CF ย้อนหลังได้เลยจ้าอ่ะ